ตรุษจีนปีนี้มาอั่งเปาให้หัวใจเราหน่อยได้ไหม
ซองแดงมันเชยโอนเข้าพร้อมเพย์เลยดีกว่า
ซินเจียยู่อี่ สิ้นเดือนนี้เอาเงินไหนใช้
ซินเจียยู่อี่ มีหนี้รีบใช้
เมื่อวานวันจ่าย วันนี้วันไหว้ แล้วเมื่อไหร่จะเป็นวันของเรา
ชีวิตจะไม่เหงาถ้าได้แบงค์เทาในซองแดง
จะเอาแต๊ะเอียงหรือจะเอาแต๊ะอ่าง ถ้าแต๊ะเอียงได้ตัง ถ้าแต๊ะอ่างได้ตัว
ไม่มีหรอกอั่งเปามีแต่ใจเราจะเอาไหม
เบื่อไก่เบื่อหมู กินหนูก็ได้นะ
ไม่มีหรอกอั่งเปามีแต่ซาลาเปาจะเอาไหม
ซินเจียยู่อี่ปีนี้ปีกระต่ายขอให้เฮงๆปังๆตลอดปีนะ
อาหมวยในวันนี้คืออาอีในวันหน้า และเป็นอาม่าในอนาคต
ตรุษจีนปีนี้อายุเพิ่มขึ้น แต่ตังค์ในบัญชีไม่เพิ่มเลย
ซองแดงไม่เท่พร้อมเพย์ง่ายกว่า
จะเอาอั่งเปาหรือเอาเราดี